<laughs> เจนี่ค่ะ
มารยาท
อย่ามองพี่อย่างนั้นสิ
ค่ะ 22 ปีวสันต์นะคะก็
เออ
ขอให้วสันต์นะคะ อยู่คู่กับทุกๆคนแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขายของที่ดี แล้วก็มีคุณภาพแบบนี้ตลอดไป
ปิดให้เรียบร้อยเลยเจนี่อ่ะก็เจนี่เลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น เอาไป
ยังไงดีตอนนี้
พร้อมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะเจนี่ค่ะตอนนี้
อัปเดตกันเรื่อยๆตลอด
พี่หนูเจอพี่อาทิตย์ที่แล้วเองนะ
โอ้นั่นน่ะสิพี่ก็อัปเดตเจนี่วันต่อวันเลยนะเนี่ย
พี่มีอะไรอัปเดตบ้างคะ
อืม
ตอนนี้ได้ ทุกอย่างคือลงตัวหมดแล้วหรือว่ามันยังมี
เราอัปเดตกันเดือนต่อเดือนดีกว่า
อืมกับเรื่องชุดเจ้าชุดเพื่อนสาวเห็นวุ้นบอกว่า
พี่ หนูเนี่ยเจอพี่ทุกอาทิตย์เลย
เห็น เออ
เจนน่ะไม่มีอะไรคุยแล้วหนูคุยกับพี่หนูก็คุยเหมือนเดิมนะ
เออจริงเหรอ เออวุ้นบอกว่าเจนจัดการให้หมดเลยเรื่องชงเรื่องชุดเรื่องธีมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
พี่เจค่ะที่บอกว่าวันยังไม่บอกกับนักข่าวเพราะว่าแบบอาจจะแบบถือเลิกถือเคสอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่หนูเจอพี่ทุกอาทิตย์ไง
อ่า
หนูไม่ได้หนีไปไหนเลย
เออ
ค่ะ
อันนี้ตั้งใจจะแบบลดงานลงเพื่อเตรียมงานแต่งแบบอยากเต็มที่ลงไหมคะไปลุยอะไร
ไปลุยอ่ะการเตรียมงาน
อะไรนะคะ
ตั้งใจจะแบบเฮ้ยพักงานอีเวนต์ลงบ้างหรือเพื่อจะ
พักงาน
ไม่ได้พักค่ะเจนยังไม่ได้พักงานเพราะว่าก็ถ่ายละครอยู่
แบบไปลุย
ไม่ได้ค่ะ
รัก
ดีค่ะ
สีดำเอาลงหน่อย
ฮะ
แต่เขาก็ชื่นชมว่าความรักที่เจนนี่ให้เป็นความรักที่อ่อนโยนทะนุถนอม
สีแดง เฟสแมนค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
ได้ยินแล้วเราเขินๆไหมแบบว่า
คือ ข่าวมันมาไวแล้วมันก็ไปไว
อ๋อพี่ไปสี
ค่ะ
จริงๆอย่างวันนั้นก่อนที่เขาจะออกมาให้มีงานแล้วต้องลงถึงบ้านนะเขามีเก่งๆมาปรึกษาเราก่อนไหมคะว่าจะต้องเจอพี่ๆสื่อเยอะเลยเลย
แดง
แสดงว่าที่เขาบอกก็คือแล้วแต่เขาเลย
ไม่ค่ะ
เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะเขาตื่นเต้น
อันนี้ต้องถามเขาค่ะ
พี่เจ พี่เจนคะเหมือนแบบล่าสุดที่มีพี่มิกกี้เขาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่ามีข่าวลือออกมาว่าแบบคบกับพี่เจนนี่แหละค่ะเป็นเวลาไล่เรียกกับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
พี่ว่าคำถามนี้มันน่าตอบ
เออ
เป็นหนูหนูไม่ถามนะ
เออ
มารยาทนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
หลายคนจะแซวว่าช่วงนี้เจนนี่หน้าเด็กลงตลอดเป็นเพราะว่าอะไรเรามีความรักมันอิ่มเอิบหรือว่าออกกำลังกายเยอะด้วยแหละ
ไม่ค่ะก็บอสเจ้าสาว
อืมอ่ะพี่เจนค่ะแรงเงาสองกลับมาถ่าย
หน้าเด็กอยู่แล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เป็นไงบ้างคะกองค่ะ
ก็ถ่ายไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ตอนนี้เป็น
อ่ะ
เจนนี่ต้องเข้าคอร์สเจ้าสาวนะจริงๆเห็นออกแต่กำลังกายอย่างเดียวเลยอ่ะคนอื่นเขาต้องดูแลผิวดูแลหน้าตา
เจนก็ไม่ได้คือปกติก็ดูแลตัวเองปกติ
อยู่แล้วไม่ถึงขั้นที่ต้องไปแบบทำคอร์สโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไหม
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ยินน่ะ